สวัสดีครับพี่น้อง สลัดปลาทูน่า <laughs> มามาพี่น้อง กินน้ำมาแวด เว้ย อันนี้น้ำสลัดพี่น้อง ราดลงไปเลยพี่น้อง จังใด สุดยอดเลย ซื้อมา ห้าสิบบาท พอได้กิน โอ้แต่ว่าน้ำสลัดเขาเจ้า ข้นคักพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ ข้นมากๆเลย น่ากินมาก มาบัดนี้ ลุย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  แซ่บๆ มันจะเป็น มีปลาทูน่าแล้วก็มีเนื้อไก่ด้วยนะครับพี่น้อง แซ่บหลาย ดีต่อสุขภาพพี่น้อง ไม่ต้องกินของหนักนะครับ กินเบาๆ เย็นนอนหลับ ผักเต็มเลย อืม กินผักก็เยอะนะครับพี่น้อง ได้หลายอยู่พี่น้อง ประหยัดน้ำนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าไว้ซื้อไปกินที่ทำงานนำ กินข้าวใหญ่ๆก็แซ่บ คุณ มีแต่ผัก มะเขือเทศเล็ก อืม ขอให้พี่น้องเด้อ เหี่ยปากเหี่ยคอพี่น้อง มันว่ามันแสบแห้ง น้ำสลัดพระเจ้าอร่อยมาก น้ำสลัดอร่อยมากครับพี่น้อง อร่อยมีประโยชน์ด้วยนะ มีแครอทแล้วก็ ข้าวโพดด้วยนะครับพี่น้อง ปลาทูน่า มีเนื้อไก่ เนื้อปลา ที่แรกว่าที่ ไอ้ หนึ่งฟักทอง แต่บ่ได้หนึ่งพี่น้อง ฟักทองบ่ได้หนึ่ง เอาไว้แต่หนึ่งวันเสาร์ หรือว่าหนึ่งมื้ออื่นนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเลิกงานเร็ว อืม เดี๋ยวลาพี่น้องมาก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณหลาย ขอบคุณที่ ให้กำลังใจนะครับ สู้ๆด้วยพี่น้องเด้อ สู้ไปนำกันนะครับ บ๊ายบาย